ร่วมจัดไปโดย Shell Advance Sing Corporation
จากหนุ่มโรงงานสู่ผู้ชายที่ฮอตที่สุดและหล่อที่สุดในประเทศไทย ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมที่ไทยเจอกับอิรัก แม้จะโดนนำไปก่อน 2-0 แต่ด้วยเลือดนักสู้ เราไล่ตีเสมอเป็น 2-2 ได้อย่างสุดมัน วันนี้แชมป์จัดไป เปิดใจฮีโร่ผู้คืนความสุขให้คนไทยทั้งประเทศ มงคล ทศไกร
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรื่องที่ฮอตที่สุดนะครับ ไทยโชว์เทพ ใช้เวลา 3 นาทีช่วงท้ายเกม ยิง 2 ประตูเสมออิรักนะครับ2-2 วันนี้แขกรับเชิญของผมก็คือ ผู้ชายที่หล่อที่สุดในประเทศไทย เขาคนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ฮอตที่สุดนะตอนนี้อยู่กับผมแล้วครับชื่อเขาเย็นแต่ฮอตสุดๆครับมงคล ทศไกรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่เป็นปีกขวาของอาร์มี่ยูไนเต็ด
ครับผม
ตำแหน่งเราคือปีกขวาเลย
ใช่ครับ
แต่ต้องบอกว่าชีวิตเขานี่ รถไฟเหาะตีลังกามากนะครับ ชาริลชัปปุย you watching you ดูอยู่นะ นี่คือคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของชาริลชัปปุยนะครับชัปปุยหล่อได้ด้วยผู้ชายคนนี้เพราะว่าย้อนกลับไปตอนอายุ 19 เนี่ยนะครับ ไม่มีอยู่ในหัวเลยว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ครับ
ตอนนั้นทำอะไรครับ
เป็นหนุ่มโรงงานที่ผลิต นิเวีย <laughs> ครีมนิเวียที่ชปุยโฆษณาอยู่เนี่ยครับ
ตอนอายุ 19 ทำงานในโรงงาน
ใช่ครับ
ผสมครีม
ใช่ครับ
นีเวีย
ใช่ครับ
แล้วมาวันนี้เป็นนักฟุตบอลที่ดังที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมัน ไอช่วง 9 ปีที่ผ่านมามันต้องเกิดอะไรขึ้นเยอะคือตอนนั้น 19 ตอนนั้นเหมือนกับฟุตบอลมันยังไม่รุ่งเรืองเท่าตอนนี้
ครับผม ใช่ครับ
ที่บ้านก็เลยบอกว่าเป็นหนุ่มโรงงานยังดีกว่าเป็นนักบอลอาชีพ
ใช่ครับ
นั่นคือ 9 ปีที่แล้ว
ครับผม
อ่ะบอกกับชับปุยสิตอนนี้ใช้อยู่อะ ความตั้งใจของคุณสมัยก่อนทำเนี่ยเป็นยังไง
เหนื่อยมากครับชปุย
นั่นแหละคุณผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเคยไปซ้อมกับทางด้านสโมสร
กรุงไทย
ไปคัดตอนนั้นไม่ใช่ไปคัดตอนนั้นไป
ไปทดสอบ
เขาเรียกไปทดสอบฝีเท้า
ใช่ครับ
กับ
กับธนาคารกรุงไทยสโมสร
แต่ตอนนั้นเรื่องเงียบไป
ครับผมมัน
ก็เลยไปเป็นหนุ่มโรงงานซะ
ใช่ครับ
แล้ววันดีคืนดีเขาบอกฟอร์มไปเตะตาโค้ชแท็กอรรถพลบุษบาคม
ครับ ครับผม
ก็เลยเรียกกลับมาเงี้ย
ครับผม
เนี่ยนะ มองย้อนกลับไป 9 ปีเป็นไง จากหนุ่มโรงงานมาเป็นนักฟุตบอลไทยที่ตอนนี้ดังที่สุด คุณคิดว่า 9 ปีคุณได้เรียนรู้อะไร คุณเป็นนิยามของคำว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้จริงๆนะ เมื่อกี้ผมฟังดู อยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่ดูรายการอยู่ที่บอกตอนนี้ชีวิตฉันโอ้โหเหมือนกับมันมืดเหลือเกิน
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆใช่ไหม
คือ ใช่ครับคือช่วงเวลานั้นมันอาจจะมืดมนแต่ถ้าเรามีโอกาส เราสร้างโอกาสของตัวเองแล้วก็ไขว่คว้ามันผมว่า เราต้องไปถึงมันสักวันหนึ่งครับ
ชื่อเย็น ปกติผมเรียกเขามงนะฮะวันนี้ต้องเรียกเขาเย็นนะ
ครับ
<laughs> เพราะเขาบอกว่าถ้าสนิทกันต้องเรียกเย็น
ครับ
นะถ้าไม่สนิทเรียกว่ามง
ครับผม
อ่ะงั้นเย็น ก่อนเกมอันนี้โค้ชซิโก้ได้ออกมาพูดแล้วว่านัดที่ราชมังคลาเนี่ยคนมันเต็มสนาม ทุกคนกะจะเห็นไทยถล่มอิรัก
ครับ
คิด แต่จริงๆมันยากมากเพราะอิรักอันดับเหนือกว่าเราประมาณ50กว่าอันดับนะฮะ
ครับผม
เขามีดีกรีเป็นแชมป์เอเชียมันยากแค่ไหนฮะเพราะว่าต้นเกมพี่ซิโก้บอกว่าจุดแข็งของอิรักคือเกมสวนกลับ
ครับ
ฉะนั้นต่อให้เราลงไปในสนามต่อให้เสียงเชียร์จะดังแค่ไหน เราบุกแบบบ้าคลั่งไม่ได้เพราะมันจะเข้าทางเขาถูกไหม
ใช่ครับ
ก่อนเกมพี่ซิโก้บอกว่ายังไงบ้างครับ
ก็ให้อดทนและมีวินัยในใช่ครับ
อดทน
แล้วก็เล่นตามที่เราวางกันไว้คือระบบที่เราเล่นกันมาซ้อมกันมาอะไรครับ
เย็นบอกผมว่าพี่ซิโก้มาคุยกับเย็นว่า หน้าที่เราคือเขาเป็นปีกขวา
ใช่ครับ
ก็ต้องเจอกับแบ็กซ้ายอิรัก
ครับผม
นะสมมติเขาอยู่นี้นี่แบ็กซ้าย
ครับ
พี่ซิโก้พูดเหมือนกับบอกว่าหน้าที่เราทำยังไงก็ได้ให้ไอตัวแบ็กนี่ต้องโดนเปลี่ยนตัวออก
ครับผม
คือพูดง่ายคือ วิ่งให้มันเหนื่อยกันไปข้างหนึ่ง
ใช่ครับ
เขาพูดยังไงพี่ซิโก้ตอนนั้น
ก็คือแกก็จะบอกว่าทำไงก็ได้ให้แบ็กซ้ายเนี่ย มันอ่อนล้าหรือหมดแรงหรือว่าโดนเปลี่ยนออกไม่เราก็ ไม่เขาก็เรานี่แหละต้องเปลี่ยนออกก่อน
คือไม่เขาก็เราต้องมีใครสักคนเปลี่ยนออก
ใช่ครับเพราะว่าช่วง70นาทีสุดท้ายเนี่ยเราจะมีตัวทีเด็ดที่เราจะลงไป
อ๋อคือนั่นคือแผนเลย 20นาทีสุดท้าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ไอ้สองข้างเนี่ยมันหมดแรง
ครับ ครับผม
ไม่มันก็เราคือถ้าเขาหมดก็คือเราวิ่งจนโอไม่ไหวแล้วออก
ใช่ ครับ
หรือไม่คือเราวิ่งจนเราจะตายแล้วเราก็ออก
ครับ
คือต้องมีใครอยู่ใครไปสักคนหนึ่งนั่นคือกลยุทธ์ก็คือวิ่งสู้ฟัด
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
หลังจากโดนลูกแรกเข้าไปแล้วเป็นไง
โดนลูกแรกไปพักครึ่งก็
พักครึ่งเขาว่าไงโค้ชซิโก้ว่าไง
แกก็บอกว่าให้เรา มีสติเอาสู้ใหม่เพราะว่าแค่ลูกเดียวเองเรายังมีหวัง
ครับ
ครับผม
ครึ่งแรกเราเป็นแฟนบอลเราดูเราอึดอัดมากนะ ครึ่งแรกเรา
อึดอัดครับ
อันนี้ที่คนที่เข้าไปดูในสนามผมก็เข้าไปดูด้วย
ครับ
มันเหมือนกับว่าเขาเหนือกว่าเราเยอะเหมือนเล่นคือถ้าเกิดไม่นับเสียงเชียร์เหมือนกับเราเล่นที่บ้านอิรักเลยนะ
ใช่ครับ
แล้ว เหมือนกับเราโชคดีมากที่เสียแค่ลูกเดียวนะฮะ
ครับใช่ครับ
มันต่างกับเวลาเล่นพวกซีเกมหรือไอ้ทัวร์นาเมนต์ที่เล็กกว่ายังไง
เราเหมือนเรามาเจอขอ
ของแข็ง
งแข็งของระดับเอเชียที่เรายังไม่เคยเจอ แล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะเล่นตามมาระบบพอเราเล่นไปเล่นมามันเข้าทางเขา
อืม
pressing เราเร็วขึ้น
อืม
เราก็แบบเหมือนกับว่าเราแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เลยแบบ ก็เลยดูแบบ ประมาทไปนิดนึงอะไรครับ
15 นาทีช่วงพักครึ่งพี่ซิโก้พูดเรื่องอะไรบ้าง
เขาพูดให้กำลังใจเราไม่ให้เราถอดใจเพราะว่าแฟนบอลที่เข้ามาดูเราตอนนี้50,000 คน
เยอะมากเต็มสนาม
ใช่ครับคือถ้าเราถอดใจเมื่อไหร่เราท้อเมื่อไหร่ คนที่จะเสียใจมากที่สุดคือแฟนบอล ครับ
แล้วแผนตอนนั้นคืออะไรหาลูกต้องตีเสมอก่อน
คือตอนนั้นเนี่ย สร้างกำลังใจก่อน
สร้างยังไง
ก็คือให้กำลังใจกันก็คือแบบอย่าเพิ่งท้อใช่ครับใช่ครับ
ไม่เป็นไรแค่ลูกเดียว
คือตอนนั้นเราต้องเอาใจเข้ามาก่อนตอนนี้ก็คือเล่นเล่นต้องแบบ ต้องใจมาก่อนตอนนั้นครับพี่ตอนนั้น
แต่ขอโทษนะฮะ คือโดนไปลูกหนึ่งบอกเฮ้ยลงไป
ครับ
เปิดครึ่งหลังไม่ถึง5 นาทีอะถ้าผมจับเวลาไม่ผิดใน4 นาที
ครับ
โดนมามุด ซัด 2-0เห็นแล้วเป็นยังไงตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าในสนามมันเงียบมาก
เงียบเลย
เงียบ แต่มันมีความรู้สึกหนึ่งในความรู้สึกผมนะก็คือทำไงก็ได้เราทำให้เต็มที่ทำให้แฟนบอลเห็นว่าเราทำเต็มที่แล้วจะผลจะออกมาไงมันคือเกมฟุตบอล ในความรู้สึกผมตอนนั้นนะ
อันนั้นประทับใจก็คือแพ้ชนะช่างมันแต่เราต้องสู้เต็มที่
ครับ ใช่
นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด
ครับผม
ถามตรงๆณตอนนั้นนาทีที่49คิดว่าเกมจะจบเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะตอนที่โดน 2-0 เข้าไปตอนนั้นในหัวคิดยังไง
ก็คือ ผมไม่รู้ว่ามันจะจบที่เท่าไหร่แต่ ขอให้มันหยุดแค่ตรงนี้ก่อน
คืออย่าไหล
อย่าไหลคือถ้าไหลไปมันจะอันดับแรกเลยมันจะจบเลย
มันจะจบเลย มันจะ คือถ้าเกิดโดนลูกที่3คือจบเลย
จบเลยครับ
ตอนอุ้มยิงเนี่ยมันเป็นการยิงที่ต้องบอกว่าเหนือชั้น โคตรๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นการยิงด้วยหัวใจคือพวกง่ายถ้าไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองยิงอย่างนั้นไม่ได้นะ
ไม่ได้พี่
ยิงในมุมอย่างนั้นยิงแรงอย่างนั้น คิดไหมว่าเขาจะยิงอะไรอย่างนี้
ใช่ ไม่คิดว่าเขาจะยิงแบบนี้ด้วยคิดว่าอาจจะยิงมุมในมุมหนึ่งที่มันแบบ
ชัวร์
ใช่ครับ
คิดว่าตอนนั้นมีหวังมากน้อยแค่ไหน
คือตอนมันมีความหวังตรงที่แฟนบอลเรา มีเสียงกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเสียงเชียร์มีเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
อีก10 นาทีที่เหลือเนี่ยพี่โก้ก็บอกว่าอีก10 นาทีนะพอไล่ลูกหนึ่งมา แต่พอจะลูกที่สองก่อนที่จะลูกที่สองจะมาเนี่ยมันคือในความรู้สึกผมก็คือต้องวิ่งมากกว่าเดิม
คือต้องวิ่งมากกว่าเดิม
ต้องเอามากกว่าเดิมต้องทำอะไร
คำที่พี่ซิโก้บอก ไม่มันก็เราต้องวิ่งจนไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ครับ ครับ
อธิบายช้าๆชัดๆเลยไอ้จังหวะ ประตู2ประตูต่อ2เนี่ยเกมขึ้นมาทางซ้ายถูกไหมฮะ
ครับผม
สลาวุธใช่ไหม
ใช่ครับ
สลาวุธมาสุก มาทางซ้าย ตอนนั้นเราคิดยังไงต้องเข้ามาตรงกลางเลย
ตอนนั้นต้องเข้าไปใกล้ในขอบเขตโทษที่สุดก็คือเพราะถ้าเล่นปีกถ้าซ้ายขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องไปอยู่หน้า
คือถ้าซ้ายมาขวามีหน้าที่เข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเข้ามาอย่างนี้
ใช่ครับ
และจังหวะมันเหมือนกับเขาเรียกว่ามันจังหวะให้คุณเกิดเลยนะ คือมันขลุกขลิกยังไงแล้วถ้ายิงคุณแปลกๆด้วยเหมือนกับเอียงเอียงยังใช่ไหมสัก
ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมเสียหลักไปแล้ว จังหวะกล้องหลังเขาก็เสียหลักไปอีกแบ็กซ้ายมันเสียหลักไปแล้ว
ครับ
บอลมันประตูมัน ก็เซฟออกมา
ครับ
ก็เลยมาเข้าทางเราพอดีข้างทางเข้าทางที่ข้างเท้าเราพอดีครับเราเลยต้องยิงแบบนั้นไป
เหมือนเขี่ยเขี่ยเข้าไป
มันเขียว
เหมือนเขี่ยเขี่ยเข้าไป
ครับผม
หลังจากนั้นเป็นยังไง
มัน
โอ้โห
เสียงในสนามนี่มัน
มันระเบิดเลยนะ
ใช่ครับ
เขาบอกสนามเกือบแตกอ่ะแต่หูว่าแตกไปแล้วแหละเพราะโอ้โหดังจริงๆ
ครับผม
ตอนนั้นคิดอะไร
ตอนนั้น
คิดอะไรไม่ออกแล้วเฮอย่างเดียว
นึกถึงหน้าพ่อกับแม่นะพอยิงเข้าเสร็จปุ๊บพอนึกถึงแกแล้วก็
อ๋อเหรอฮะ
นึกถึงคนในสนามว่า ทุกคนมีความสุขผมรู้สึกว่าเราดีใจมันยาวไม่ได้ว่าเราทำแล้วทุกคนมีความสุขอะไรเงี้ยมันได้ดีใจเข้าไปวิ่งกับแฟนบอลคนหนึ่งที่อยู่แถวๆนั้นอะไรเงี้ยครับ
วิ่งเข้าไปตรงที่มีกองเชียร์กลุ่มคนพิการตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีคนที่ขอดูแลคนพิการอยู่อะไรเงี้ย
แล้วคุณบอกผมอันนี้ผมไม่เห็นจริงๆคุณบอกคุณมีการตะบงตะเบะอะไรด้วย
ใช่ครับมันเป็น สไตล์ผมแล้วถ้าทำประตูได้ก็จะทำท่านี้อยู่แล้ว
ตะเบะยังไงตอนนั้นพอดีผมไม่เห็นจริงๆนะตอนนั้นยิงเข้าเสร็จแล้วยังไง
ก็จะทำท่านี้ ก็แบบมันจะทำท่านี้ครับผม
ทำท่านี้
ครับผม
พ่ออะไรทำไมต้องตะเบะ
เพราะว่าผมอยู่
เกี่ยวกับอาร์มี่มันเนี่ย
ใช่ครับเพราะผมเป็นนักฟุตบอลทหาร ที่นึกถึงอาร์มี่ตลอดนึกถึงทหารบกตลอดที่ทำให้ผมมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ คุณผู้ชมครับ1 2 เฮ้ย 4 5 6